สนับสนุนคลิปนี้โดยร้านนารีช็อป ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลแขม อำเภออุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษมีทุกอย่างให้เลือกสรรร้านนารีช็อป สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนกลางตำบลแค่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษวันนี้มาพบกับหน่วยจาตุรนต์ภาพยนตร์นะครับบรรยากาศบ้านเจ้าภาพนะครับเป็นงานบุญอัฏฐากับบุญบวชนำเมื่อกี้เจ้าภาพเพิ่นมาทักเพิ่นว่าโอ้จำผมได้จำนาได้แต่จำชื่อบ่ได้เพิ่นว่าก็ติดตามอยู่เพิ่นว่าอ้าวนะครับมันมีหลายช่องเนาะอยู่นี่เนาะหลากหลายนะครับก็ดีใจเนาะเพิ่นกลับมาทักทายนะครับนี่คุณลุงนะครับเนาะสุดยอดนะครับนี่ปรมาจารย์จากประสบการณ์นะครับบรรยากาศหนังกลางแปลงจาตุรนต์ภาพยนตร์นะครับนี่คือหนังอุทุมพรพิสัยนะครับจอสิบเอ็ดมื้อนี้เพิ่นมาสามคนนะครับนี่นี่คุณลุงสุดยอดนะครับทีมงานของเพิ่นนะครับรุ่นนี้เลยบ้านเจ้าภาพนะครับเนาะโอ้มาแบบเรียบง่ายเลยคนอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษกันเองเพิ่นมาทักทายเนาะโอ้เจ้าภาพไฟประดับนะครับเนาะทั้งบุญอัฏฐาทั้งบุญบวชบวชใส่กล้องบุญก็ว่าไดนะครับเนาะพี่น้องบ้านโนนกลางนะครับตำบลแค่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับวันนี้มาจาตุรนต์มาฉายที่นี่นะครับล่าสุดมาพอกันอยู่บ้านหน่อยพระหมนะครับเนาะเนี่ยมาพออยู่บ้านโนนกลางนะครับเนาะบรรยากาศเพิ่นจะดึงจอมาให้แล้วอยู่ครับผู้หนุ่มมีผู้เดียวเจ้าของหน่วยเพิ่นผู้ปั้งนะครับหนุ่มหน้ามนคนน้ำไม่อาบเพิ่นว่าฉายาเพิ่นนะครับเนาะเอาบรรยากาศนะครับบุญบานเท่านะครับเนาะนี่คือบรรยากาศหนังกลางแปลงเลือกๆผลแล้วจังสีเอฟซีสีมาหลายเนาะแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับแต่ว่ามืดเร็วเนาะบ้านเฮาเนาะทีมงานเพิ่นนะครับเนาะกำลังกำลังเร่งงานอยู่นะครับเพิ่นสิได้เอ่อฉายให้เบิ่งมื้อนี้เนาะนะครับบรรยากาศเนาะเอาเพิ่นกำลังทดสอบเสียงทดสอบจอทดสอบไฟเพิ่นอยู่เอานะครับนี่คือบรรยากาศเอ่อระบบเสียงยังบ่ทันสมบูรณ์เพิ่นว่าเพิ่นมาเอ่อก็ถือว่าบ่ทันบ่ทันคำแห้งดอกครับเนาะเพิ่นก็ยังจัดไฟอยู่นะครับหัวหน้าหน่วยเพิ่น <laughs> โอ้กันเองกันเองนะครับนี่ล่ะศรีสะเกษกันเองนะครับหน่วยหนังเอ่อชมรมหนังกลางแปลงจอเล็กของศรีสะเกษนะครับเนาะเอามีการมีงานก็ติดต่อติดต่อไปได้นะครับนะครับทักแชทเพิ่นไปเลยนะครับผู้เจริญนะครับผู้เจริญคือเฟซเพิ่นนะครับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับแต่ว่าบ่ต้องถามราคาผมไดให้ถามในหน่วยหนังเลยเนาะนะบอกกันอีกทีนึงนะครับเนาะเออ กันคันโมโหเอ่อเอ่อกะสิบอกให้หน้า Facebook เพิ่นนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้หน้าหน้าอันนี้นะครับเนาะ หน้าคลิปนี้ครับอ่ะให้ให้เขาไปทักแชทหาเพิ่นเด้อนะครับคันสิจ้างหนังแถวบ้านเฮานะครับเนาะ ผู้เพิ่นเคยจ้างเพิ่นก็จ้างแต่หน่วยเก่าๆเด้คือกันกับซื้อของเนาะวิถีคน เอ่อ บ้านเฮานะนะครับสไตล์พี่น้องบ้านเฮาเนาะคือการจ้างซื้อของในตลาดคือกันซื้อแต่ร้านเก่าๆนะครับนี่ก็คือจ้างหนังในเขตนี่เพิ่นก็จ้างแต่ จาตุรนต์นะนะครับเพิ่นก็มา แถวตำบลปะอ้าวแถวตำบล แค่ตำบลแต่นี่เพิ่นก็เออโลดแล่นอยู่ใน เอ่อในใจเจ้าภาพอยู่หน่วยนี้เนาะจาตุรนต์ภาพยนตร์นะครับอีกหน่วยของอุทุมพรพิสัยนะครับ นี่เพิ่นวอร์มเสียงเด้อครับเพราะว่าระบบเพิ่นบ่ทันแล้วนะครับเนาะผมก็ถ่ายให้บรรยากาศให้เบิ่ง เออเสียงโปร่งเพิ่นแล้วครับเพิ่นเพิ่นสลับสายว่างั้น นี่ครับมือหนัง สุดยอดนะครับนี่อายุเท่าไหร่ครับคุณลุง
ฮะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้ อายุ
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดสิบห้ายังยกจ้อหนังได้เสยยกโค้งเล็กได้เสยแน่นอนแฮะ สายหนังมาด้นหรอบ่
โอ้ยนั่นแล้ว
ไปอยู่กับบริการไหนแต่ก่อน
แต่ก่อน อยู่กับ อยู่กับเรื่องการทาง
โอ้อยู่กับเจริญกระช่าง
แต่แม่เอาน้องมัดมาหุ่น
โอ้ตั้งแต่รุ่นพ่อเพิ่นพุ่น
เอาหอมเอ้ย
สุดยอดตัวนี้เก่าเจริญกระช่างตัวนี้โอ้สุดยอดสุดยอด อยู่จักปีหน่วยหนังเจริญกระช่างเนี่ย
เออ แต่ก่อนนี่เรามีหนังสิบหกไง
โอ้อยู่ตั้งแต่พุ่นรุ่นสิบหกมมพุ่น
เออ
จนมาขึ้นสามสิบห้า โอ้ จนเพิ่น
เอาไปมา มีลูกมีเมียก็เข้าไป
โอ้ผักผักแต่ว่าเคยอยู่กับหน่วยหนังมาจอก็เป็นเบิดเครื่องเสียงกับเทเลนได้โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> เจ็ดสิบห้าปีสุดยอดดีครับ <laughs> หน่วยหนังจตุรนต์แข็งแรงนี่เนาะสุขภาพโอ้โห แน่นอนดีครับ เจ็ดสิบห้าปีนะครับ สายหนังได้เซยนะครับนี่ โอ้เพิ่นแข็งแรงเนาะนี่นี่คือมีบุญอย่างหนึ่งเด้ มีสุขภาพที่ดีนี่ถือว่าสุดยอดเด้ นะครับ โอ้ เจ็ดสิบห้าปีบางทีล่ะหน่วยอ่า ทีมงานของจาตุรนต์นะครับเนาะ โอ้ดีเจเฮามื้อนี้เคร่งเครียดเวลาเพิ่นทำงานเพิ่นก็จริงจังเนาะ แต่เวลาเพิ่นเป็นดีเจเพิ่นก็สุดยอดของเพิ่นนะครับเนาะในอารมณ์นั้นเนาะ เอ้าเบสเข้าแล้วครับบัดนี้ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศมันแบบเก่าๆเนาะมันเรียบง่ายเจ้าภาพก็เอามาฉลองในงานอัฐาของเพิ่นนะ นะครับ อ่ะบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับบุญอัฏฐะปะทะงานบวชในงานเดียวกันเนาะนะครับเพิ่นก็เฮ็ดบุญร่วมกันเลยโอ้ถือว่าบุญใหญ่พี่น้องบ้านโนนกลางตำบลแขอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผมจาตุรนต์ภาพยนตร์เอามีการมีงานก็ติดต่อไปนะครับจอสิบเมตรนะครับสิบเมตรสิบเมตรนะครับฮะเพิ่นยังระบบไฟนะครับก็ลุยกันสามคนเลยโอ้ทีมงานนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะรุ่นรุ่นครูรุ่นอาจารย์นะครับอยู่กับหน่วยหนังเก่าแก่มาก่อนแล้วเพิ่นว่าอยู่กับเจริญกระชังนะคุณลุงเนาะหันเนาะโอ้ยสิบเจ็ดสิบห้าปีสุดยอดนะครับเอาบรรยากาศนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศบุญบ้านเฮาเนาะไฟประดับแล้วก็แต่ก่อนมันจะเป็นตูบบักพร้าวได้เพิ่นเฮ็ดบุญจังซี่เนาะแต่นี่เป็นเต็นท์เนาะยุคกาลเวลาที่เปลี่ยนยุคสมัยที่เปลี่ยนนะครับนี่นี่นี่ไฟประดับเพิ่นโอ้สถานที่เพิ่นดีนะครับเนาะโอ้อ่ะบรรยากาศหนังกลางแปลงเอ่ออุทุมพรพิสัยครับนี่หน่วยอ่าจาตุรนต์ภาพยนตร์นะครับก็เดี๋ยวช่วงจังหวะเพิ่นเปิดเพลงเนาะเป็นดีเจเดี๋ยวถ้ามีเสียงในเต็มระบบเดี๋ยวสิสิท้ายเอ่อสิต่อคลิปสองนะครับเนาะเอาคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ